ก็ ขอเจริญพรโยม ท่านสาธุชนทั้งหลายที่ติดตามรับชม รับฟัง ตั้งจิตตั้งใจแต่ไกลมา เพื่อ แต่รับชมรับฟังเพจไลฟ์สดวัดคีรีวงศ์ ศูนย์เรียนรู้สมุนไพรไทยหมอพื้นบ้าน ปรัชญาภูมิปัญญาของหลวงปู่ปรัชญาภูมิปัญญาในค่ำคืนนี้ใครที่มีปัญหาเรื่องตับมีปัญหาเรื่องลำไส้ มีปัญหาเรื่องหืดหอบแบบที่ไม่ใช่ระยะสุดท้าย ฟังก่อนนะแบบที่ไม่ใช่ระยะสุดท้าย ทำอย่างไร ขอทุกคนทุกท่าน จะจำนำไปใช้ ให้เกิดประโยชน์อย่างสูงสุด ในการดูแลสุขภาพ ทราบถึงสัดส่วน ทราบถึงวิธีการ ทราบถึงวิธีทาน ทราบถึงสรรพคุณ และของแสลงทั้งหมด ว่าด้วยสรรพคุณวิธีการใช้ เนี่ยก้านและใบสะตอสะตอภาคใต้นะคะ ใบและก้านของสะตอ ใบและก้านของสะตอสรรพคุณหนึ่งช่วยความดันสูงและความดันต่ำสองช่วยรักษาคนที่มีปัญหาเส้นเลือดอุดตันเบื้องต้น ใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับความดันสูงความดันต่ำง่ายๆเลยโยม และก็เส้นเลือดอุดตันในสมอง ขั้นตอนแรกนี่ ใบและก้านของสะตอสดๆล้างให้สะอาด สับแล้วก็ หยิบมาหนึ่งกำมือหลวมๆใส่ในหม้อสเตนเลส ต้มสิบห้านาที น้ำสองลิตร ต้มสิบห้านาทีน้ำสองลิตรเมื่อครบสิบห้านาที กรองเอาแต่น้ำ ขนาดวิธีรับประทานสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องความดันสูงและความดันต่ำ คนที่มีปัญหาเรื่องเส้นเลือดอุดตันในสมองนะจ๊ะฟังให้ดี ขนาดรับประทานหลังอาหารเช้าหกสิบซีซี หลังอาหารเย็นหกสิบซีซี ที่เหลือให้อุ่นไว้ สี่สิบเอ็ดวันโยมกินถ้าหมดทำไมถ้าหมดทำไม ต่อไปใครที่มีปัญหาเรื่องตับ ใครที่มีปัญหาเรื่องมะเร็งลำไส้ ใครที่ ไม่อยากเป็นมะเร็งตับ ใครที่ไม่อยากจะเป็นตับแข็ง กินและป้องกันมะเร็งตับได้คนที่มีปัญหาเรื่องมะเร็งลำไส้หรือเป็นมะเร็งตับอยู่ก็ดี ผักแพรวนะผักแพรวมีรสเผ็ดร้อนกระจายกองลุม วิธีการใช้ผักแพรวสำหรับคนที่เป็นมะเร็งตับ และคนที่เป็นมะเร็งลำไส้ และป้องกันไม่ให้เกิดมะเร็งตับ และป้องกันไม่ให้เกิดมะเร็งลำไส้วิธีง่ายๆญาติโยมวิธีที่หนึ่ง กินเป็นผักหมวด กับกับกับอาหารเช้าอาหารเที่ยงอาหารเย็น วันละห้ายอด นะซื้อในตลาดสดมีเยอะแยะหมด เช้ากินห้ายอดทั้งก้านทั้งใบเคี้ยวพร้อมกับกับข้าว เช้าห้ายอดเที่ยงห้ายอดเย็นห้ายอดนี่คือวิธีที่หนึ่งที่ง่ายที่สุดแล้วโยม นะขาวแดง ขาวก็ได้แดงก็ได้คุณปู่เล็กผักแพรวแดงผักแพรวเขียวก็ได้โยมใช้ได้ทั้งหมดใครที่กินเพื่อป้องกัน มะเร็งตับมะเร็งลำไส้หรือว่าที่เป็นมะเร็งตับมะเร็งลำไส้ไม่ใช่ระยะสุดท้าย ไม่ใช่ระยะสุดท้ายวิธีที่สอง เอาก้านและใบทั้งหมดล้างให้สะอาดสับสับสับหยิบมาหนึ่งกำมือหลวมๆนำไปใส่ในหม้อสแตนเลส ต้มน้ำทั้งหมดสิบห้านาทีนะคะน้ำสองลิตร เมื่อเดือดแล้วกรองลงมา ยกมาแล้วก็กรองแต่น้ำ เวลารับประทาน เวลารับประทานตักมาหนึ่งแก้วกาแฟ ใส่น้ำตาลทรายเล็กน้อย กินตอนท้องว่าง หนึ่งแก้วกาแฟกระดาษ หนึ่งแก้วกาแฟกระดาษ ตอนเย็นกินตอนท้องว่างก่อนอาหารน่ะหนึ่งแก้วกาแฟกระดาษทำเหมือนเดิมใส่น้ำตาลทรายเล็กน้อยอย่าให้หวานนะโยม จะช่วยดูแล คนที่เป็นมะเร็งระยะที่หนึ่งสองสาม มะเร็งลำไส้ นะ ถ้าไม่เป็นมะเร็งก็กินไว้เป็นผักหมวด ต่อไป ใบแปะตำปึง ใครที่มีปัญหาเรื่องดวงตา ตาอักเสบตาต้อต้อจอกต้อหินมีปัญหามองไม่ค่อยเห็นยกเว้นตาบอด ล้างให้สะอาด ให้น้ำสะเด็ดน้ำ ล้างให้สะอาดเอาใบมันทั้งหมดเลยใบอ่อนไม่แก่ล้างให้สะอาด ให้สะเด็ดน้ำ แล้วก็พาไปตำให้ละเอียดต้องล้างภาชนะที่ตำให้ละเอียดนะจ๊ะโยม ตำให้ละเอียดเสร็จเรียบร้อย เอาผ้าก๊อซบางๆแปะดวงตา นำมาพอกดวงตาให้ให้มิดดวงตาทั้งสองข้าง ครึ่งชั่วโมง วันละครึ่งชั่วโมงทั้งสองข้าง ก็จะช่วยหนึ่งบำรุงดวงตา สอง เร่งรักษาดวงตาต้อต่างๆสาม จะทำให้การมองเห็นดีขึ้นโดยไม่ต้องหยอดยา ห้ามทำกับคนที่ลอกตายิงเลเซอร์ คนที่ลอกตายิงเลเซอร์และใส่คอนแทคเลนส์สามอย่างนี้ห้ามทำ หายกันไปหลายวันไม่ว่าง ภารกิจ นะ คือคนที่มีปัญหาชาปลายมือปลายเท้าโยม ผักแพรวแห้งสดก็ได้แห้งก็ได้หนึ่งกำมือ ต้มน้ำสี่ลิตรเดือดต้มประมาณสิบห้านาทีก็เดือดแล้วโยม กรองเอาไว้กินเป็นน้ำชาหลังอาหารเช้าหลังอาหารเย็น ที่เหลืออุ่นครั้งละแก้วกาแฟที่เหลือก็อุ่นพระโยม จะช่วยบรรเทาอาการชาปลายมือปลายเท้า งดเว้นน้ำเย็นทุกชนิดและปลาเค็ม เดือนเดียวโยม ชะงักนักลา การปฏิบัติที่ถูกต้องคือรักษากายวาจาของเราให้ดี ไม่ว่าร้ายไม่ว่ากล่าวใครและก็สอนตั้งอยู่ในความดีมีศีลห้า การช่วยเหลือสงเคราะห์ชาวบ้านเป็นหน้าที่ของพระภิกษุสงฆ์ที่จะต้องชี้ทางบรรเทาทุกข์ชี้สุขเกษมสารอันพ้นสู่วิโยคภัย ถ้าชาวบ้านมีร่างกายดี ก็เขาจะมีจิตใจที่ดีดูแลสุขภาพถ้าร่างกายไม่ดีเขาเป็นทุกข์นี่เราช่วยเรื่องปลดความทุกข์ ถ้าเมื่อปลดทุกข์ได้แล้ว เมื่อปลดทุกข์ได้แล้ว ท่านก็จะไม่เบียดเบียนคนอื่นไม่เบียดเบียนด้วยกายใจของท่านไม่สะอาดเที่ยวค่อยตำหนิว่าคนอื่นนั่นแหละสิ่งไม่ดีอาตมาต้องการคนที่รักสุขภาพนะคนที่รักสุขภาพดูแลสุขภาพนะจ๊ะ กรุณามองใจของเราก่อนก่อนที่จะว่าคนอื่นอาตมาพยายามทำในสิ่งที่ดีแต่โยมเข้ามาตำหนิเป็นสิ่งที่ไม่สมควรนะจ๊ะนะจ๊ะโยมเพราะฉะนั้น โยมยกใจของโยมให้สูง เราเป็นมิตรที่ดีไม่เคยตำหนิไม่เคยด่าชาวบ้านและโยมอย่าสร้างกรรมด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจนะจ๊ะโยมน้อยนะญาติโยมสาธุชนทั้งหลายเราเอาสิ่งดีๆนะจ๊ะใครที่ต้องการรักษาสุขภาพนะภูมิปัญญาเมื่อก่อนสมัยเมื่อก่อนตั้งแต่นับพันปีเกิดในพระพุทธศาสนาอยู่ในวัดในวาสอนให้ชาวบ้านใช้หลักธรรมสอนให้ชาวบ้านใช้ภูมิปัญญาสอนให้ชาวบ้านรู้จักวัฒนธรรมสอนให้ชาวบ้านมีความรักความสามัคคีทำให้บ้านเมืองสงบสุข อันนี้คือหลักธรรมที่อยู่คู่กับสังคมไทยมาช้านานโยมที่คิดว่าอาตมาพูดนี้ ถูกหรือผิด ถ้า ประเทศเราเราไม่มีศาสนาไว้สั่งสอนประชาชนไม่มีกฎหมายบ้านเมืองไม่รู้จักมารยาทที่ดีบ้านเมืองจะเกิดความอะไรลูกไม่รู้จักพ่อแม่ คนไม่รู้จักเคารพปู่ย่าตายายเกิดแต่แบบนี้จะมีแต่ความทุกข์ในครอบครัวเพราะฉะนั้น นะ เพราะฉะนั้น ท่านต้องรักษากายวาจาใจของท่านถ้าท่านใช้สมุนไพรกายของท่านดีแล้วท่านจะทำอะไรก็ได้เราไม่สร้างกรรมนะจ๊ะโยมดูแลสุขภาพด้วยความปรารถนาดีนะจ๊ะโยมเราอยากจะให้ ทุกคน เป็นคนมีสุขภาพดีปฏิบัติธรรมที่ไหนก็ได้อยู่ที่บ้านไหว้พระสวดมนต์เจริญสมถะวิปัสสนาดูแลพ่อแม่พ่อแม่ก็เป็นการปฏิบัติธรรมดูแลกายกายกับใจเป็นธรรมชาติเราก็เป็นธรรมชาติคนเรานานาจิตตังนะจ๊ะโยมเราอย่าไปว่านะจ๊ะ อย่าไปว่าเขา และอย่าไปว่าพระพระจะปฏิบัติดีปฏิบัติไม่ดีก็เป็นเฉพาะปัจเจกบุคคลชาวบ้านก็เหมือนกันโยมนิ้วของเรายังไม่เท่ากันนะจ๊ะโยม อย่าไปจีรังยั่งยืนโยมเดี๋ยวก็เกิดแก่เจ็บตายเดี๋ยวก็ตายกันไปหมดแล้วแต่ที่อยู่ต้องทำความดีดีกายดีวาจาและดีใจอันนี้คือเป็นสิ่งสร้างสรรค์สังคม นะจ๊ะโยม นะขอบคุณโยม ที่เข้าใจ อาตมาทำไลฟ์สดมาต้องการเผยแผ่เกี่ยวกับการใช้ยาไม่ได้มาไลฟ์สดขายยาไม่ได้มาไลฟ์สดขายของช่วยดูแลสร้างสรรค์สังคมให้มีความสงบสุขแล้วทุกคนจะมีความสุข ไม่ต้อง เที่ยวเดือดเนื้อร้อนใจไม่ต้องนินทากาเลอย่าทำมันบาปนะโยมสร้างบุญด้วยตนเองเนี่ยอาตมากำลังสร้างบุญอาตมากำลังสั่งสมบุญ ให้โยมมีสุขภาพดีนะจ๊ะเราทบทวนกันคืนนี้นี่คือใบ ใบของเอ่อ สตอแก้อะไรโยมเข้าใจแล้วนะจ๊ะ ใบของผักแพวแก้อะไรโยมก็จำไว้นะจ๊ะใบของแปะตำปึงแก้อะไรโยมก็จำไว้นะจ๊ะอันนี้คือประโยชน์อย่างสูงสุดมหาศาล เพราะอะไรล่ะ เพราะเมื่อเราทุกข์ เราจะทำยังไงบางคนก็วิ่งไปจ้าละวันหาหมดแต่สิ่งที่แก้ทุกข์ได้คือตัวเรา หมอที่ดีที่สุดก็คือตัวเรา หมอที่ดีที่สุดก็คือตัวเรายาที่ดีที่สุดก็คือยาในครัวไทยเรา เมื่อสังคมทำได้แบบนี้บ้านเมืองจะสงบสงบสุขไม่มีใครรบไม่มีใครด่าไม่มีใครว่าใครนี่คือสิ่งที่ดีที่สุด เพราะทุกคนมีสีหน้า ขอให้ทุกคนที่ได้รับ การเรียนรู้ในการใช้ยาสมุนไพร จงดูแลกายวาจาใจ ดูแลคนในครอบครัวเอาคนที่เชื่อคนไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรอาตมาไม่ได้บังคับอันนี้เป็นประโยชน์สูงสุดแก่การดูแลสุขภาพนะจ๊ะบ้านเมืองกำลังเกิดวิกฤตโรคกำลังระบาดขอให้ทุกคนมีสติมีปัญญาในการนำพาชีวิตตัวเองดูแลครอบครัวดูแลชุมชนดูแลประเทศให้ประเทศไทยเราผ่านพ้นวิกฤตภัยไป จะได้กลับมาใช้ชีวิตตามปกติตอนนี้ชาวบ้านกำลังทุกข์ร้อนทุกกายทุกวาจาทุกใจนะจ๊ะโยม ขอให้ทุกคนทุกท่านจงมีความสุขมีความเจริญที่ได้เข้ามารับชมรับฟังเพจไลฟ์สดวัดคีรีวงศ์ศูนย์เรียนรู้สมุนไพรไทยหมอพื้นบ้านเป็นศูนย์เรียนรู้สมุนไพรหมอพื้นบ้านตำรับยาหลวงปู่ทำไว้เกิดประโยชน์แก่สรรพสัตว์ทั้งหลายที่มีจิตใจใฝ่เรียนรู้ใฝ่รักษากายส่วนคนที่มีจิตตกต่ำก็ขอให้ยกระดับจิตจงมีความสุขมีความเจริญพบกันใหม่ในค่ำคืนต่อไปไลฟ์สดเป็นต้นไปหนึ่งทุ่มเป็นต้นไปค่ำคืนนี้ก็ขอเจริญพรช่วยไลค์ช่วยแชร์กันด้วยนะจ๊ะโยมเจริญพรจ้า